ทุกคนรู้ไหมว่าคนที่จะสะสม Baby Three เนี่ยศิลาคิดว่าน่าจะไม่เกิน10ตัวต่อคนหรอกแต่ทุกคนเชื่อไหมว่าศิลาเนี่ยมี Baby Three ทั้งหมดกี่ตัวถ้าทุกคนลองเดามานะศิลาคิดว่าน่าจะประมาณ20ตัวหรือ30ตัวใช่ไหมแต่ความเป็นจริงแล้วอะศิลามี Baby Three ทั้งหมด50กว่าตัว ตาดา แล้วบอกเลยว่าศิลามี Baby Three ทุกครบเวอร์ชันเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Baby Three ผลไม้รวม Baby Three 12ราศีก็มีแต่มันจะมีตัวหนึ่งที่ศิลาชอบมากๆเลยทุกคนก็คือ ตาดา Baby Three ยูนิคอร์นแล้วทุกคนดูตาน้องนะซูมเข้ามาใกล้ๆเลยตาน้องก็จะเป็นแบบว่า ตาน้ำน้ำอ่ะทุกคนดูดิน่ารักมากว้าวทุกคนดูนี่ตะกร้านี้คือตัวที่ศิลาแบบชอบเป็นพิเศษมากๆนี่ Baby Three อุ้ยน้องตาเล น้องตาเลนิดนึง Baby Three ซินโดเรล่าอีกตัวหนึ่งที่น่ารักที่สุดเลยแบบรองอันดับ2ของศิลาเลยก็คือ Baby Three น้องกระต่ายตัวนี้นี่เอง Baby Three Rabbit นะทุกคนซึ่งศิลาบอกเลยว่าศิลาชอบมากแต่บอกเลยว่าในวันเนี้ย เราไม่ได้จะมาอวด Baby Three หรือจะไม่ได้มาอวดอะไรกับทุกคนหรอกนะ แต่เราจะมาทำภารกิจสร้างบ้านลังกระดาษอยู่กับ Baby Three 24 ชั่วโมงมาทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างบ้านลังกระดาษกันเลยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงไป มาทุกคนเดี๋ยวศิลาจะพาน้อง Baby Three 50 ตัวเข้าไปในบ้านลังกระดาษกันเฮ้ยตอนนี้น้อง Baby Three น่าจะตากแดดจนเหนื่อยนะทุกคนตากแดดจนคล้ำไปหมดแล้วหมายถึงคนหรือ Baby Three เขาเนี่ยเข้ามาเข้ามา โอ้ย นี่น่าจะเข้ายากนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าประตูเล็กมากศิลาไม่รู้ว่าอันนี้เป็นบ้านกระต๊อบหรือเป็นบ้านสุนัข อ๋อ เฮ้ย เข้ามาแล้วนะทุกคนนี่นะศิลาก็จะเอา Baby Three เข้ามาจัดข้างในเลย จ้าดา นี่นะทุกคนอันนี้ศิลาจะให้ดู Baby Three เซตนี้ก่อนเลยตัวนี้ก็น่ารักคล้ายๆชาวสวนเลยส่วนตัวนี้น้องก็น่ารักมากๆเลยทุกคนน้องเป็นตาน้ำด้วยใส่โจงกระเบนเหมือนชุดไทยเลยนะเดี๋ยวศิลาจะทำการเอาน้อง Baby Three มาเลี้ยงกันเลยและคือบอกเลยว่าบ้านหลังนี้สามารถเปิดหน้าต่างได้ด้วยนะทุกคนศิลาก็จะทำการเปิดแล้วก็หาอะไรมาคั่นไว้แบบนี้เลยน้อง Baby Three จะได้หายใจออกว้าว อุ้ย หลุด ว้าว หน้าต่างพังแล้วทุกคนหุยบ้านลังกระดาษที่นี่ไม่ค่อยแข็งแรงเลยทุกคนถ้าคืนนี้ลมแรงก็คงพัดทั้ง Baby Three และเต้าศิลาปลิวแน่เลยงั้นศิลาก็จะเอาอันนี้ออกไปก่อนนะทุกคนลมจะได้เข้ามาแรงๆเดี๋ยวกลางคืนเราค่อยปิดกันนะฮะ
ไอ้ต๊อบ
อ้อย
เจ้าจะออกไปไหนไม่ได้ต้องใช้ชีวิตใน24
ฮะ
ชั่วโมง
โอ้ย24 ชั่วโมงเลยเหรอแล้วถ้าข้าจะกินและข้าอยากเล่นของเล่นนี่ข้าต้องทำยังไงเหรอ
ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ
แล้วถ้าข้าทำไม่สำเร็จขึ้นมาล่ะ
เจ้าจะโดนยึดเบบี้ทีทีละตัว
เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยข้าอยากหาของเล่นมาให้เล่นให้ Baby Three ข้าดูเนี่ยเพราะว่า Baby Three ข้าเบื่อมากข้าต้องทำภารกิจอะไรหรอ
วิดพื้นมือเดียว3 ที
โอ้วิดพื้นมือเดียวแบบ SPD อะนะ
ใช่
โอ้ my god
ร้องเพลงด้วย
วิดพื้นมือเดียว3 ครั้งเริ่มต้องมีอะไร ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ข้าทำไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่เจ้ายึดเบบี้ทีข้าไปแล้ว ทำไมเจ้าถึงโหดร้ายได้เช่นนี้และทำยังไงข้าถึงจะได้เบบี้ทีข้าคืนล่ะ
ก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จด้วยเข้าใจไหม
โอเค เข้าใจครับทุกคนต้องกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ศิลาด้วยนะไม่งั้นวันนี้เบบี้ทีได้หายครบทุกตัวแน่ เอาละเดี๋ยวเราลองขอท่านผู้คุมดูไหมภารกิจครั้งต่อไปก็คงไม่เหมือนเดิมแน่นอนข้าอยากเอาของเล่นมาเล่นให้เบบี้ทีดูอ่ะเบบี้ทีข้าเบื่อมากๆเลย เฮ้
เป่าอันนี้ให้เท่าขนาดของลูกโป่ง
นี่คือลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะทุกคนเป่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์ให้ได้เท่าลูกโป่งของจริงเอ๊ะและลูกโป่งของจริงมันก็มีหลายขนาดนี่นาแต่เราก็คิดว่าท่านผู้คุมก็คงใจดีอยู่แหละข้าจะเอาเบบี้ทีข้าคืนด้วยถ้าจะเอาให้เท่าลูกโป่งเราก็ต้องเอาให้ใหญ่โตเลย เอาให้แบบกว้างๆใหญ่ๆไปเลย โอ้ ว้าว เอานะทุกคนลองเป่าแล้วนะ1 2 3ท่านผู้คุมข้าทำลูกโป่งวิทยาศาสตร์ได้เท่าลูกโป่งใหญ่แล้ว
ตรงนี้คืออะไร
ติ่งแนท <laughs> ผ่านไหมครับท่านผู้คุม
เกือบจะไม่ผ่านเพราะติ่นแนทแต่ผ่านอยู่
ให้ผ่านอยู่ใช่ไหม
ใช่
เย้ทุกคนศิลาทำภารกิจผ่านแล้ว
ขึ้นไป
ขอบคุณครับเอาไปด้วยอันนี้ข้าให้ท่านผู้คุม
ได้ นี่ไป มันชื่อว่าหนอนกระดึบ
<laughs> นี่พวกเจ้าเบบี้ทีข้ามีของเล่นมาให้เจ้าดูแล้วนะเจ้าจะได้ไม่ต้องเบื่อกันแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเห็นปะเห็นปะ เฮ้ย เบบี้ทีจับตามองกันเพียบเลยนะทุกคนดูปึ๊บ เฮ้ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะน้องก็จะกระดึบกระดึบ เอ๊ะ
ภารกิจที่สอง
ฮะภารกิจที่2มาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะภารกิจที่สองครับปั้นดินเบาให้เป็นรูปหมา
รูปหมาเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยอย่างนี้ข้าก็ต้องปั้นเป็นหน้าผู้คุมสินะ
ฮะ
<laughs> ว่าแต่มาตรฐานของผู้คุมเขามีมากขนาดไหนหรอเพราะว่าศิลาปั้นไม่เก่งเลยนะทุกคน วันนี้ศิลาก็จะเอาตัวสุนัขให้เป็นสีฟ้าไปเลยนี่เลยดินเบาสีฟ้าของเราปั้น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 อันนี้ศิลาก็จะเอาให้เป็นส่วนลำตัวนะทุกคนแล้วเราก็จะดึงขาออกมาโอ้
เหลือเวลา10 วินาที
โอ้ my god ทำไมผู้คุมให้เวลาข้าน้อยจังเลย
5 4
อ้าวจะหมดเวลาแล้วทุกคน
3
หาง
2 1 0หมดเวลา
อ้าวหมดเวลาแล้วข้าได้เท่านี้จริงๆ <laughs> ผู้คุมขำอะไรครับท่าน
อันนี้คือตัวอย่าง
<laughs>
ไอตัวอย่าง
สุนัขพันธุ์ที่คอสั้นๆไงครับท่าน
อ๋อ ไม่ผ่าน
ฮะสองตัวเลยเหรอท่าน
ใช่ภารกิจที่2
ผู้คุมเหลี่ยมมากทุกคนภารกิจที่2โดนไป2ตัวคิดว่าจะโดนแค่ตัวเดียว ลูกเบบี้ทีของเราหายไป2ตัวแล้วน้องอะโวคาโดสวัสดีครับพี่ๆผมชื่ออะโวคาโดผมอยากออกไปจากที่นี่แล้วผมมาติดที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้สวัสดีค่ะหนูชื่อหมูนะคะหนูอยากออกไปจากที่นี่มากๆเลยค่ะ
ภารกิจที่3
ฮะมาอีกแล้วเหรอ
ทำสลามโดยไม่ใช้กาวเอาไปทำ
เดี๋ยวท่านผู้คุมอันนี้มันคือสลามน้ำลายเอเลี่ยนข้าไม่สามารถทำได้ ท่านต้องเอาอุปกรณ์มาให้ข้า ฮะมาแล้ว โอ้ของทำสลามของข้าทุกคนเราจะทำได้เหรอถ้าเราทำไม่ได้เราต้องโดนขโมยไป3ตัวแน่ๆเลย ศิลากลัวทุกคน ว่าแต่เราเป็นมือเซียนทำสลามนี่นะเฮ้ยอย่างแรกเป็นดินเบา อันนี้เป็นหิมะเทียมโฟมโกนหนวดหอมๆแค่ใส่ดินเบาสีชมพูลงไปเลย ใส่ลงไป glitter สวยๆใส่ลงไปเลยสวยมากเลยอะว้าวอุ้ยเหมือนอุนจิเลยอะ
เหลือเวลา10 วิ
ท่านผู้คุมข้ายังทำไม่เสร็จเลยเราใส่ส่วนผสมอย่างสุดท้ายเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮะ โอ้โหตอนนี้ก็คือ ดูเดือดมากทุกคน ฟองไม่หายสักทีอะไม่สำเร็จแน่เลยอะมือเซียนทำสลามอย่างเรา Oh my god
5
ว้าย ยังทำไม่เสร็จเลยทุกคน
4 3
โอ้ไม่นะ
2 1 0หมดเวลาเอาของมาดู
ทุกคน
เร็ว
ไม่ให้ดูได้ไหม เอาไปแล้ว
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับท่านผมทำได้เท่านี้ อ้า ไม่ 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 เขาทำร้ายเรามากเลยทุกคนตอนนี้ความรู้สึกเหมือนเราติดอยู่บนเกาะเลย แต่ดีนะท่านผู้คุมไม่เอาเบบี้ทีตาน้ำสวยๆของเราไป อะไรอ่ะ อ้าว ตาน้ำ ผู้คุมเอาตาน้ำของเราไปแล้ว ภารกิจครั้งหน้าเราต้องทำภารกิจให้สำเร็จผู้คุมข้าอยากทำภารกิจแล้ว
ภารกิจที่ 4เป็นภารกิจสุดท้าย
ฮะ
ถ้าเจ้าทำได้จะให้คืนทั้งหมด
สุดท้ายแล้วเหรอ โอ้
แต่ถ้าเจ้าทำไม่ได้
สุดท้ายแล้วเหรอ
ข้าจะยึดทั้งหมด
ไม่ได้
ร้องเพลงตามพยัญชนะที่ข้าให้เพลงแรก
โอ้
ขึ้นต้นด้วยปอปลา 5 วิ
ข้าขอ10 วิได้ไหมท่านข้าตั้ง้ตัวไม่ทันนะ
ได 5
ไปเถอะไปไปซะไปซะไปให้ไกลๆ
ผ่าน ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะกอไก่
โอ้ย การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
ผ่าน
เย้
ขึ้นต้นด้วยลอลิง
วิ วิ
1
เอ้ย
2
ทุกคนลอลิงศิลานึกไม่ออกอะลอลิงนึกไม่ออกนึกไม่ออกเบบี้ที
3 6
ข้าคงต้อง bye bye เจ้าแล้วนะ เบบี้ที
7
7ท่านผู้คุมท่านจะทำลายข้าจริงๆหรอ
จะยึดทั้งหมด
อ้าว
8
8แล้ว8แล้ว
9
9ลำบากจะช่วยกัน ฝ่าฟันมันไปให้ได้ เธอพร้อมใช่ไหม
ผ่านเพี้ยน
เย้ ผ่านแต่เพี้ยนเหรอท่าน
ใช่เพี้ยนมากคืนไป
ว้า
หมดเลย
วขอบคุณครับท่านท่านใจดีที่สุดในโลกเลยครับ ว้าวขอบคุณครับท่านที่คืนเบบี้ทีให้ข้าขอบคุณครับ
ข้าแถมของขวัญให้1 ชิ้น
คือ เฮ้ย
แม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่เลี้ยงเดี่ยวเบบี้ทีน
แม่เลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวเบบี้ที ถึงเธอจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวโดนใครทิ้งมาหลายคนแต่เธอก็มีลูกประมาณ50คนเลยนะแม่เลี้ยงเดี่ยว ดีเลยเราต้องขอบคุณผู้คุมมากๆเลยนะเพราะว่าทำให้เรามีคนเลี้ยงเบบี้ทีแทนเราแล้วขอตั้งชื่อให้แม่เลี้ยงเดี่ยวว่ารูซี่เพราะว่าแต่อันนี้เป็นสลามน้ำลายเอเลี่ยนศิลาบอกเลยว่ายังไม่เคยได้ลองเล่นเลยศิลาจะมาลองเล่นให้น้องเบบี้ทีดูกัน ว้าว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  โอ้ อุ้ยทุกคนดูดิ อุ้ยน้ำลายเอเลี่ยนอะ เนื้อสัมผัสน้องมีความแหย่ๆหยุยๆแล้วน้องก็แบบมีความเด้งๆมากเลยทุกคน แต่สิ่งพิเศษสำหรับน้องสลามน้ำลายเอเลี่ยนก็คือน้องไม่ติดมือเลยทุกคนดูน้องไม่ติดมือเลยว้าวใส่คืนใส่คืนใส่คืน เฮ้ย อะไรอะท่านผู้คุม
ชีวิตดูมีสีสันเกินไป
อ้าว
ผู้คุมไม่ชอบ
ดูมีศีรษะเกินไป
ผู้คุมไม่ชอบ
อย่าเอาไปนะท่านผู้คุมท่านผู้คุม
ตั้งใจเลี้ยงลูก
ทำไมท่านผู้คุมที่นี่ใจร้ายจังเลย
ชีวิตต้องหม่นหมอง
ชีวิตต้องหม่นหมองโอ้เหลืออะไรไว้ให้ข้าบ้างเนี่ย น็อตหนึ่งตัว กับฝาอะไรก็ไม่รู้ แม่เลี้ยงเดี่ยวสามารถเล่นให้ลูกๆดูได้ไหม อ้าว แม่เลี้ยงเดี่ยวบอกว่าไม่ได้จะเล่นน็อตได้ยังไงตอนนี้มันผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะทุกคน แต่ทุกคนยังไม่รู้จัก Baby Three ที่ศิลามีเลยนะนี่เลยตอนนี้เราก็ได้ Baby Three ขึ้นมาหมดแล้วนะทุกคนอันนี้สวยมากเลยนะทุกคนเป็นซินเดอเรลล่าน้องสามารถตาเหล่ได้ไหมขอดูหน่อย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นน้องกบส่วนอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น fairy tale นะทุกคนน่ารักมากเลย เฮ้ย ท่านผู้คุมเอาลูกสมุนมาให้ข้าเหรอ เฮ้ย เจ้าเป็นเสือหรือเจ้าเป็นแมวกัน สวัสดี เจ้าจะมากัด Baby Three ข้าเหรอ ซึ่งตัวที่ศิลาชอบในแก๊งนี้เลยก็จะเป็นตัวนี้เลยน้องเพราะว่าน้องเป็นตาน้ำนะทุกคนศิลารู้สึกว่าน้องมีความพิเศษมากๆเลยส่วนตัวที่เหลือนะทุกคนก็จะเป็น Baby Three ที่แบบเป็นผลไม้บ้างเป็น12ราศีบ้างส่วนตัวที่ศิลาชอบในส่วนที่ไม่มีขานะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้นะเพราะน้องขนฟูว้าวน่ารักมากๆเลยแล้วก็จะมีตัว Baby Three Rabbit นะทุกคนซึ่งตัวนี้เป็นตัวหน้ากล่องและคนอยากได้เยอะมากส่วนตัวที่ศิลาชอบเลยก็คือน้องตาน้ำตัวนี้นี่เองน้องเป็นกวางเรนเดียร์ว้าวยิ่งเขย่าน้องนะทุกคนน้องก็จะยิ่งมีตาที่สวยขึ้น ข้าหิวข้าอยากกินขนม
อันนี้ครับของคุณ อันนี้คือของ
ว้าว
แม่เลี้ยงเดี่ยว
ว้าวของแม่เลี้ยงเดี่ยวขอบคุณนะครับเป็นโมจิหยดน้ำมีความเด้งเด้งดึงดึงซึ่งขั้นตอนแรกเราก็น่าจะต้องโรยน้ำใส่ลงไปเลยว้าวน่ากินมากเลยอะแล้วก็โรยผงใส่ไปเลย อร่อยอะบอกเลยว่าคือโมจิหยดน้ำอะมันน่าจะเป็นวุ้นสีขาวที่รสชาติจืดๆแต่พอมันเอามาราดไอความหวานๆของไอ้น้ำแล้วก็ไอ้ผงเมื่อกี้ มันทำให้อร่อยมากเลยนะทุกคน ทุกคนคือศิลาอยู่มาแต่เช้าแล้วศิลาง่วงนอนมากๆเลย ง่วงนอนที่สุดเลยโอ้ย พอได้นอนก็รู้สึกดีจัง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
ตื่น
ทำไมอ่ะ
ข้ามีของมาให้เจ้า
ข้ายังไม่ทันได้นอนเลยนะ
เจ้าทำดีมาโดยตลอด ข้ามีของขวัญมาให้
โอ้ ว้าว ของขวัญเหรออะไรเนี่ย ว้าว เฮ้ย นี่ไง นั่งอยู่ตรงนั้นผมไม่น่าจะได้ยินเสียงเราแต่เราต้องแอบออกไปเงียบๆนะทุกคน ขอโทษนะท่านผู้คุม ขอออกไปเที่ยวหน่อยนะข้าเหนื่อยมากๆพอแล้ว ผู้คุมยังไม่เห็นเรา ออกมาแล้วเย้ ติ๋ว ข้าได้ออกมาแล้ว สวัสดีเจ้าหมาว้าวที่นี่มีมะขามด้วยนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นต้นมะขามซึ่งบอกเลยว่าเราจะหาอะไรกินที่มันอร่อยอร่อยเนี่ยเราต้องหากินที่มันเป็นแบบเปรี้ยวๆ นี่ไง ข้าดาเดี๋ยวเราจะลองกินคำแรกนะทุกคน เปรี้ยวมาก
นี่มีภารกิจมาให้ทำ เอ้า มันหายไปไหน
ถ้าพวกคุณรู้แล้วว่าเราหนีออกมาทุกคน
ที่เนี่ยมันต้องคำสาป
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ทำภารกิจครบ24 ชั่วโมงอาจจะได้กลับ
ว้าว
โอ้ ข้ามีของให้เจ้าสำหรับเยลลี่
อะไรหรอ ดีนะเป็นงูปลอมถ้าเป็นงูจริงอ่ะเราซวยแน่เลย ทุกคนว่าแต่ศิลามีความคิดแปลกๆก็คือ ขนมตั้งอยู่ใกล้ๆกับศิลาตรงนี้เลยถ้าศิลาเอื้อมมือไปหยิบได้ศิลาก็จะกินได้ด้วย พวกคุณยังไม่เห็น ได้มาแล้ว อร่อยอร่อย ทุกคนปิดบ้านมาเลยปึ๊บ เฮ้ย ว้าว ตอนนี้ศิลาขอนอนก่อนนะทุกคนง่วงมากๆเลยอ่ะ บ๊ายบาย โอ้ย นี่เราตื่นแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่มันที่ไหนเนี่ยนี่มันบ้านแล้วนี่อย่าบอกนะว่าตอนนี้ศิลากลับมาถึงบ้านแล้วว่าแต่ว่าศิลาก็อยู่บ้านลังกระดาษนั้นจนครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะแต่สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเบบี้ทีกลับมาพร้อมกับศิลาด้วยทุกคนโอ้ my god แล้วบอกเลยว่าศิลารักเบบี้ทีมากๆศิลาแบบนอนกอดเบบี้ทีได้ทั้งคืนเลยอะจริงๆอยู่กับผู้คุมก็สนุกดีนะทุกคน แต่พอกลับมาศิลาก็รู้สึกเหงาแปลกๆอะหรือว่าเราแอบมีใจให้ผู้คุมกันแน่ไม่ใช่นะทุกคน เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องต้าวศิลาให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบก็ชอบหน่อยนะ เอาเบบี้ทีมาอ้อนเลยนะเนี่ย ส่วนเบบี้ทีที่เหลือศิลาจะเอาไปทำอะไรดีอะทุกคนแต่ถ้าใครอยากให้แจกก็ลองคอมเมนต์มานะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย